สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกาพี่น้อง มือนี้มือเศร้านี่มาเก่งเลยมือเศร้ารอบเด็กดาวมาเก่งพี่น้องได้ซี่หลุดพี่น้อง เขาเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะเก่ง คือมือได้หลุดได้หนึ่งได้สองมือนี้ได้ซี่มือเศร้านี่ รอบเด็กได้ซี่ดาวเก่งพี่น้อง วิ สามัคคีเพิ่นได้สอง เก่งเปลี่ยนกันว่าวันนี้ดอกคือว่า เขานำกันคักๆไหมเอาเต็มๆเลย ก็ ถือว่ากลับมาแล้วพี่น้องดาว เมื่อวานนี่บ่บ่ได้หยังเลยเมื่อวานว่ามันบ่ได้หยังจักอันละเมื่อวานหลุดหมด เมื่อนี้กลับมาแล้วพี่น้องมาเบิ่ง มื้อเช้ากลับมาแล้วมื้ออื่นเช้าก็สิเอาอีกแล้วพี่น้องมีแตกบาดนี้เนาะ มีแตกมีเขาหลายๆแตกหลายๆระบาดนี้ มีแตกมี เขาเป่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้แล้ว มื้อเช้า มื้อเช้านี่มาหลายแล้วเด้มื้อเช้าก็มาอีกพี่น้องกลับมาใหม่ ได้คักๆระบาดนี้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องไปเบิ่ง ดาว วี ไอ พี นำกันเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี พี่น้องมาแล้วมาแล้วมื้อนี้มาต้องหมดแล้วพี่น้อง ดาว วี ไอ พี มือ เช้านี่เก่งเด้อพี่น้องเด้อได้สี่หลุดเลย หลุด ตัว ดาว วี ไอ พี เพิ่นเป็นตัวหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยัง แต่ว่าซุ่มกลุ่มมาเขาหมดจะโตได้ สี่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่สิบเก้าก็เบิ่ง มื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อเดียวรอบดึกมื้อเช้านี่ก่อน ดาว วี ไอ พี สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดดาว วี ไอ พี หลุดพี่น้อง มาดาวอเมริกา คู่วิ่งเด่นเก็ต ล่องหกเขาเก็ตแล้วพี่น้อง เขาเก็ตเลยได้เก้าเก็ต แล้วก็มาดาว โจน เอ ไอ คู่วิ่งเด่นสามล่องสี่เขาสี่พี่น้องได้แปดสี่ แล้วก็ มาดาวสตาร์ ดาวสตาร์เล่นเก่าล่องสี่ได้เก้าพี่น้องได้เก้าหก มาดาวโจร เด่น หนึ่งล่องเก่าเข้าเก้าพี่น้องเข้าตัวซ้ำล่อง ได้สองเก่า จับหนึ่งเก่าเป็นสองเก่าเนาะพี่น้องขึ้นไปแต้มหนึ่ง เอาบานนี้มาเบิ้งของวันที่สิบเก้าเลยพี่น้อง สิเป็นตัวใดมาเบิ้งกัน เมื่ออื่นเสามีแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดินดีแล้วเด้มีแตกเหมือนเสา ดาว วี ไอ พี วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ดาว วี ไอ พี จับคู่ แปดสี่ แปดสี่ สามศูนย์ สามศูนย์ สามแปด วิ่ง วิ่ง สามแปด สามแปดวิ่ง สามแปดกลม สามศูนย์ล่อง แปดสี่ล่อง คู่วิ่งเด่นสาม ล่องแปด ดาวอเมริกา ดาวอ เม เมริกา ดาวอเมริกาจับคู่ แปดสอง เจ็ดแปด เก้าสอง วิ่ง เจ็ดแปดวิ่ง วิ่งเจ็ดแปด กลมเจ็ดแปด ร่องแปดสอง ร่องเก้าสอง คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ร่องแปด ดาวโจน ดาวโจน เอ ไอ มาสองหมื่นแล้วนะพี่น้อง ว่า มามือเดียวดาวโจน เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยจับคู่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์กลม เก้าสี่ร่อง เก้าเจ็ดร่อง คู่วิ่งเด่นเก้าร่องศูนย์ ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ สองเก้า หกสาม หกห้า วิ่ง หกห้า หกห้าวิ่ง หกห้ากลม หกสามล่องสองเก้าล่อง คู่วิ่ง เด่นหาล่องหก ดาวโจน จับคู่ เจ็ดแปด สองสาม ศูนย์แปด วิ่ง วิ่งศูนย์แปด วิ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปดวิ่ง ศูนย์แปดกลม สองสามล่องเจ็ดแปดล่อง คู่วิ่งเด่นแปด ล่องศูนย์ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วไปรุ่นโชคกัน รอบเลือกพี่น้อง ของวันที่สิบเก้านี่ล่ะ หกทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ดาว วี ไอ พี วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ แปดสี่สามศูนย์สามแปด วิ่งสามแปดกลมสามแปดล่องแปดสี่ล่องสามศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามล่องแปดดาวอเมริกา แปดสอง เจ็ดแปดเก้าสอง วิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปดล่องแปดสองล่องเก้าสองคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด ดาวโจน เอ ไอ เก้าสี่เก้าศูนย์เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องเก้าสี่ล่องเก้าเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ ดาวสตาร์ สองเก้าหกสาม หกห้าวิ่งหกห้ากลมหกห้า ล่อง สองเก้าล่องหกสามคู่วิ่งเด่นหาล่องหก ดาวโจร เจ็ดแปดสองสามศูนย์แปด วิ่งศูนย์แปดกลมศูนย์แปดล่อง เจ็ดแปดล่องสองสามคู่วิ่งเด่นแปดล่องศูนย์เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อมืออื่นเสาแห้งๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกวันที่สิบยี่สิบพุนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี